สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกับรายการ Baby Talk กันอีกครั้งนะคะ หลายๆ ครั้งที่บี้อะมาเจอพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคน เคยคิดไหมคะว่าแต่ละบ้านเนี่ย เวลาที่มีลูกปุ๊บสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะไขว่คว้าแล้วก็หาก็คือวิธีการเลี้ยงลูกให้ถูก วิธีการเลี้ยงลูกให้ดี วันนี้ค่ะบี้ก็มีมาแนะนำเหมือนกันนะคะ ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจาก Dreams Car Kid ด้วยค่ะ ในทุกๆเทปหรือทุกๆ ครั้งที่เราคุยกันค่ะ มักจะมีความรักที่บี้คอยบอกพ่อแม่เสมอว่า การเลี้ยงลูกหรือการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งค่ะ เราใช้ความรักในการเลี้ยงเขาจะเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะเมื่อเขามีความรักเขาได้รับความรักจากเต็มที่จากเรา เขาจะแบ่งปันความรักนั้น แล้วเขาจะเติบโตมาเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าอบอุ่น แล้วก็มีความคิดที่ดี แล้วก็มีวิธีคิด มีวิธีจัดการปัญหาต่างๆลิลลี่อ่ะเข้าใจนะ แล้วก็เห็นใจด้วยว่าพ่อพ่อแม่แม่หลายครอบครัวนะคะ ต้องจ้างคนมาเลี้ยงลูกตัวเอง เพราะว่าเหมือนจะต้องทำงานหาเลี้ยงดูครอบครัว อันนี้เป็นสิ่งที่ลิลลี่ส่งกำลังใจให้พ่อพ่อแม่ทุกๆคนเลยนะคะ เพราะการที่ไม่ได้เลี้ยงแล้วก็ต้องจ้างคนอื่น แล้วก็เพื่อที่จะหาเงิน อันนี้ก็เข้าใจค่ะ แต่การเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเนี่ยมันมีข้อดียังไง เพราะว่าเราจะได้เห็นปฏิกิริยาหรือว่าการเติบโตและพัฒนาการของเขา เราสามารถสอนสิ่งต่างๆกับเขาได้ด้วยตัวเอง เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญค่ะ แต่ใครที่ทำไม่ได้อย่าท้อใจไปนะคะ คุณทุกคนทำดีที่สุดแล้ว เพราะว่าทุกๆพ่อแม่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเสมอ บีบี้ให้กำลังใจค่ะ เวลาที่เด็กๆโตขึ้นนะคะ พัฒนาการของการโตขึ้นก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราลองสังเกตค่ะ ว่าพัฒนาการของเขาโตตามวัยไหม หรือว่าเราสามารถเลือกกิจกรรมใดๆมาทำตามวัยของแต่ละคนไหม เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการค่ะ แล้วก็การเล่นกับเด็กๆนะคะ บางครั้งอ่ะอาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก หรือว่าเราอาจจะคิดเกมอะค่ะ หรือว่าเราอาจจะชวนกันไปออกกำลังกายค่ะ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการ ยิ่งเป็นเด็กเล็กอะค่ะ เขาต้องใช้กล้ามกล้ามเนื้อมัดมือของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นการหยิบจับหรือการเล่นอะไรกับเขาเล็กๆน้อยๆ ก็ค่อยๆเสริมสร้างพัฒนาการของเขาไปได้ และแถมยังได้ใช้เวลาด้วยกันด้วยนะคะ มันสร้างความอบอุ่น มันสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกได้ดีมากๆเลยค่ะ การสอนให้เด็กๆเติบโตเป็นคนดีเนี่ยสร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัว และที่สำคัญสร้างรอยยิ้มให้กับสังคมด้วยค่ะ อย่ามัวแต่สอนให้ลูกเป็นคนเก่งอย่างเดียวนะคะ สอนให้ลูกเป็นคนดีและมีศีลธรรมด้วยค่ะ โลกใบนี้ก็เหมือนเหรียญสองด้านนะคะ มีทั้งดีและก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเด็กๆอ่ะเหมือนกับเป็นผ้าขาวค่ะ การที่เราจะใส่สีอะไรบนผ้าขาวนั้นอ่ะอยากให้คิดดีๆค่ะ เพราะว่าเด็กนะคะเขาจะเรียนรู้ได้รวดเร็ว แล้วก็ซึมซับสีที่มัน จาง สีที่มันโชว์อยู่บนผ้าขาวนั้น มันคือการตัดสินใจของเราค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเขามีความสุขใส่สิ่งดีๆลงไปนะคะ และนี่ก็เป็นข้อคิดและบทความดีๆที่มีบี้นำมาฝากนะคะ แม่ๆคนไหนเจอประสบการณ์ที่คล้ายกัน อย่าลืมคอมเมนต์ และมีบี้อยากให้ Baby Talk เป็นศูนย์รวมของกลุ่มแม่รุ่นใหม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันค่ะ มีบี้รออ่านนะ บ๊ายบาย